มีเวลา บ่หิวก็ได้ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะท่องคาถาในใจ หลับตาเลยก็ได้ นุนะอะอุนุนิถ้าบ่ได้ก็ท่องไปนุนุนะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภะคะวตาธัมโมธัมมังนัมมัสสามิสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆนามามิ นะโมตัสสะภะคะวะโตสาธุสาธุสาธุอุกาสะอุกาสะข้าพระพุทธเจ้าน้อมกราบอาราธนาคุณพระพุทธเจ้าพระธรรมเจ้าพระสังฆเจ้าคุณบิดามารดาคุณครูบาอาจารย์ทุกองค์ทุกตนบัดนี้ถึงคราวแล้วถึงสมัยแล้วข้าพระพุทธเจ้าน้อมกราบอาราธนาพระองค์ท่านทั้งหลาย ดังกล่าวมาแล้วนี้นานจงเสด็จญาตรามารวมกันเป็นพละกำลังอันยิ่งใหญ่ไพศาล ขอจงมาบันดลบันดาลให้ข้าพเจ้าทั้งหลายนี้จงมีแต่ความสุขความเจริญให้ชนะศัตรูหมู่มารทั้งแปดทิศสิบทิศขอให้มีฤทธิ์เดชเดชานุภาพอันยิ่งใหญ่ไพศาล ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลายนี้จะทำการสิ่งใดก็ขอให้สำเร็จดังเป้าหมายทุกประการในการทุกเมื่อโดยฉับพลันนั่นเทินอีกประการหนึ่งข้าพเจ้าขออัญเชิญพุทธศาสนิกชนทั้งหลายพร้อมทั้งนางทั้งแปดตนอยู่ตำบลทั้งแปดทิศนางเสน่ห์ผู้มีฤทธิ์อยู่ทิศบูรพานางโลกาผู้มีคุณอยู่ทิศอาคเนย์นางแม่ธรณีผู้เล็งเห็นอยู่ทิศทักษิณ นางแม่พระคงคาเจือสิ้นอยู่ทิศหรดีนางเวทผู้มีราศีอยู่ปัจฉิมประเทศนางมณฑาผู้วิเศษอยู่ทิศพายัพนางโภควดีประจำประจักษ์อยู่ทิศอุดร นางมิคาอุมานอยู่ทิศอีสานนางทั้งแปดสถานนี้เอ่ยจงพร้อมกันมาโมทนาส่วนบุญด้วยข้าพเจ้า แล้วจงช่วยกันไปประกาศป่าวร้องทั้งสิบหกห้องชั้นฟ้าสุราลัยตลอดไปจนถึงโสรสาปภูมินอันหนึ่งข้าพเจ้าขออัญเชิญท้าวองค์อมรินทรท้าวเวสสุวรรณพระพัชรุกันปมาตุรีมหาราชทั้งสี่ดุสิตาเทวราชอเรืองฤทธิ์จุลลดมหาปรากฏวิมานวดีเพศประจักษ์ฤทธิ์สารทิอยู่ทุกย่อมยาบรรดาสวรรค์ ขออัญเชิญมาสโมสรสันนิบาตประชุมให้พร้อมกันอันหนึ่งวงศาคณาญาติในบวรพุทธศาสนาที่ยังไม่ทราบข่าวสารอุปสาร ข้าพเจ้าขออัญเชิญท่านท้าวผู้วิเศษจงได้นำเอาเหตุไปบอกให้รีบมาโดยปราณจะได้มาโมทนาส่วนบุญให้พร้อมกันอันหนึ่งข้าพเจ้าขออัญเชิญเทพยดาเจ้าทั้งหลายทุกแหล่งราราศีจงพร้อมกันมาโมทนาส่วนบุญด้วยข้าพเจ้าในคราวครั้งนี้โดยพร้อมเพรียงกันทุกท่านและทุกทิศนั้นเทิน สลัดชังสเสนังสพันธุงนรินทังปริตวานุภาโวสทารกตุติปริตวานเมตังสเมตาปทัน ตา อวิกิตาจิตาปริตังพนัน ตุสักเคกาเมจรูเปสิริกลตเตจันตาลิเควิมาเน ทีเปลเตจะคาเมตลุวนาคาหเนเคหวันทุมหิเคเต ภุมมาจยันตุเทวาจลาทลาวิสเม ยัคขคันธปนาคาจิตทันตาสันติเกยังมุนิวราชนังสาทโวเมสุนัน ตุ ธรรมสวนการโรอยัมปทันตาธรรมสวนการโรอยัมปทันตาธรรมสวน การโรอยัมปทันตา พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตาติยมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตาติยมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตาติยมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิอทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิกาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิมุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิอทินนาทานา สุราเมรยมัชฌปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สาธุสาธุยันทุนิมิตังโอมังคลัญจโยจามนาโปสกุณสสโทปาปะกะโหทุสุปินะอาการตังพุทธานุภาเวนะวินาสเมนโตยันทุนิมิตังอวมังคลัญจ โยจามนาโปสกุณสสโท ปะปะกะโหทุสุปินะอกันตังธัมมานุภาเวนะวินาสเมนตุยันทุนิมิตังอวมังคลัญจโยจามนาโปสกุณัสสะโทปะปะกะโหทุสุปินะอกันตังสังฆานุภาเวนะวินาสเมนตุนะโมพุทธายะมะพัฒนาภากาจสะมะนานมะมะอะมะมะอุอุมะนะโมพุทธายะมะพัฒนาภากาจสะมะนานมะมะอะมะมะอุอุมะนะโมพุทธายะมะภาพัฒนาจะภากสามานานามามะอามามะอุอุมะนะโมพุทธายะพัฒนามะจะสากะพะอุนานะอุอุมะมะอุอุอาอาอุนะโมพุทธายะพัฒนามะจะสากะพะอุนานะอุอุมะมะอุอุอาอาอุนะโมพุทธายะพัฒนามะจะสากะพะอุนานะอุอุมะมะอุอุอาอาอุ พุทโธเปิดโชคธัมโมเปิดลาภสังโฆเปิดบุญวาสนาเปิดชะตาเปิดชีวิตลิขิตใหม่พุทโธตั้งธาตุธัมโมตั้งขันธ์สังโฆตั้งจิตตั้งใจนะโมพุทธายะขับไล่เสนียดและจันไรศัตรูหมู่มารก็เข็นเวรภัยเพราะโศกกำร้ายไฟฟานใดๆจงหายสิ้นไปด้วยนะโมพุทธายะพุทธบารมีธรรมบารมีสังฆบารมีฉัพพันนลังสียังเอตังพุตังเอตังธัมมังเอตังสังฆังมหาปุญญังมหาลาภังมหาบารมีสัพพะมหาบารมีมหาเดชังมหาบารมีพระวันตุเตนะโมพุทธายะพุทธังสัพพนลังสียังเอตังพุทธังธัมมังสังฆังเอตังพุทธังเอตังธัมมังเอตังสังฆังมหาปุญญังมหาลาภังมหาเดชังมหาบารมีสัพพะบารมีมหาบารมีภวันตุเตพุทธังสัพพนลังสียังเอตังพุทธังเอตังธัมมังเอตังสังฆังมหาปุญญังมหาลาภังมหาเตชังมหาลาภังมหาเตชังมหาบารมีสัพพะบารมีมหาบารมีพระวันตุเตนะโมพุทธายะ อนันตจักวารานังเอตังพุทธังเอตังธัมมังเอตังสังฆังมหาปุญญังมหาลาภังพระวันตุเม อนันตจักวารานังเอตังพุทธังเอตังธัมมังเอตังสังฆังมหาปุญญังมหาลาภังมหาบารมีพระวันตุเมอนันตจักวารานังเอตังพุทธังเอตังธัมมังเอตังสังฆังมหาปุญญังมหาลาภังพระวันตุเม เดี๋ยวยังไปแล้วคนบอกอักขระให้ คนบอกคาถา อักขระให้ตัวนี้ พุทโธเปิดธัมโมเปิดสังโฆเปิดพุทโธเปิดธัมโมเปิดสังโฆเปิดพุทโธเปิดธัมโมเปิดสังโฆเปิดพุทโธเปิดโชคธัมโมเปิดลาภสังโฆเปิดบุญวาสนาเปิดชะตาเปิดชีวิตลิขิตใหม่พุทโธเปิดโชคธัมโมเปิดลาภสังโฆเปิดบุญวาสนาเปิดชะตาเปิดชีวิตลิขิตใหม่พุทโธเปิดโชคธัมโมเปิดลาภสังโฆเปิดบุญวาสนาเเปิดชะตาเปิดชีวิตลิขิตใหม่สาธุสาธุ ด้วยบารมีเมกามาอุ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 โอมศิวะเปิดทุกโอมพระศิวะเปิดโลกโอมพระศิวะเปิดถ้ำ โอมพระนารายณ์จงเปิดถ้ำโอมพระนารายณ์จงเปิดถ้ำโอมพระนารายณ์จงเปิดถ้ำแม่พระเพิงแม่พระพายแม่พระโพธิ์ศพแม่พระธรณีแม่พระคงคาจงมาเปิดสถานที่แห่งนี้ให้มีแต่ความเจริญรุ่งเรืองขอบารมีแห่งหลวงปู่ฤาษีสมลูกหลานขออาศัยบารมีหลวงปู่สมเด้อลูกหลานเสมาขอเปิดสถานที่เปิดถ้ำขอให้เป็นม่องบำเพ็ญภาวนากุศลผลบุญที่ผู้ข้าพเจ้าทั้งหลายได้ประกอบกระทำบำเพ็ญมาทุกภพทุกชาติ ขอบารมีพระพุทธเจ้าองค์ปฐมพระพุทธเจ้าทุกพระองค์พระปัจเจกพุทธเจ้าทุกพระองค์พระอริยสงฆ์และพระนิพพานทุกพระองค์ก็ได้โปรดอธิษฐานจิตดลบันดาลให้บุญที่ผู้ข้าได้ประกอบกระทำมาทุกภพทุกชาติจงมารวมกันเป็นมหาบุญมหากุศลอันยิ่งใหญ่หาปริมาณขอบเขตจำกัดสิ้นสุดไม่ได้ขอบุญนี้จงเป็นอาหารทิพย์เสื้อผ้าอาภรณ์ทิพย์วิมานแก้ววิมานทองขอบุญนี้จงสิงสถิตเข้าไปในดวงจิตของเทพเทวาอารักษ์ลุกขะเทวาภุมมะเทวาเจ้าป่าเจ้าเขาคนบังบทรับแลผู้ฤาษีสมบารมีแห่งทุกท่านดวงวิญญาณทั้งหลาย ที่ตกทุกข์ได้ยากอยู่นี่ก็ดีผู้ใดที่มีทุกข์ขอให้พ้นจากทุกข์ผู้ใดมีสุขให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไปวิญญาณของทหารพลังที่มาให้เห็นเมื่อคืนนี้ก็จงได้บุญได้กุศลแล้วไปพุทธไปเกิดตามพลังแห่งบุญเด้อ เอาน้ำมาไปโกดน้ำ เอาน้ำมาอีกโกดหนึ่งเอาจูบไปเอาน้ำมา โอ้ดีใจดีใจ เดี๋ยวเอานี้ก็ได้เอานี้ก็ได้ เอานี้ก็ได้โกดให้เพื่อน มามา มามามายืนน้ำกัน เอาเอาเอา เอากดเลย เอาสองคนจับน้ำกัน อ่ะเพื่อเอาลงหิน เอาย่ำมาเนี่ยย่ำมา อิมินาปุญญกัมเมนะอุปัชฌายาคุณุตตระอาจาริโยปกาลาจะมาตาปิตาจะยาตกาปิยามามังสุริโยจันติมาราชาคุณาวันตานาลาปิจาพมมาลาจะอินทาจตุโลกปาลาจะเทวตา ยโมมิตามนุสสาจามัจจกาวริกาปิจาสเปสตาสุขีโหนตุปุญญานิปกตานิเมสุขังจติวิทังเตนตุกิปังปะเปตโวมตังอิมินาปุญญกัมเมนะอิมินาอุทิเสนะจากิปะหังสุลเปเจวาตันุปาทานะเจตานังเยสันตาเนหินาธัมมายาวานิปานาโตมะมังนะสันตุสัพพทาเยวะยะถาจโตภเวภเวอุจุจิตังสติปัญญาสเลโกวิยามินามาลาลพันตุโนกสังกตุนจวิเยสุเมพุทธาติภาวโลนาโถตัมโมนาโถวาลุตโมนาโถปัจเจกพุทโธจะสังโฆนาโถตโลมะมังเตโสตมานุภาเวนะมาโลกสังลพันตุมาสิติมัตุสิติมัตุสิติมัตุเอาเทลงหมดเลย เด้อสาธุเด้อได้บุญทุกท่านทุกองทุกตัวทุกตนเด้อ เอาแล้วเวแล้ว เอายังอันไม่มือไม่ ไปเจ้าพระมา นี้ เอาโทรศัพท์เอามา